สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหำน้อย Channel นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ นี่ครับ องค์การบริหารส่วนตำบลกู่ อำเภอปรางค์กู่ครับ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นงานแข่งขันกีฬาครับ ตอนนี้เรากำลังลงเวทีนะครับ นี่ เป็นเวทีชุดมินิครับ ชุดมินิจิ๊บจิ๊บ ห้าขา โอ้ ฝั่งพุ้นก็สิเป็นโต๊ะจีน นั่นเลย กล้องไว้นี่ นี่ก็ได้ นี่ถ้าคุณก็ได้ วันนี้เรามากันหกคนนะครับ โอ้ เกือบจะ 50% แล้วครับ ตอนนี้ก็สิเหลือแต่แผงหลังนะครับนี่ ชั้นเวทีชั้นแรกก็เสร็จแล้ว ตู้ก็ขึ้นเสร็จแล้ว เหลือแต่แผงหลังครับ เออ มันแห้งแล้ว หลอกบ่เป็นใจ
บ่แล้วเด้อ มาดึงเอาเด้อ
ซักดูว่าพ่อก็ซักบ่ขึ้นอยู่ตัวหลอก ธรรมดาล่ะ หลอกมันเก่าแล้ว เหมือนแห้งมัน มันเก่าเหมือนแห้งมัน
น้ำมันก็บ่ได้หยอด
ถือมาทีเดียวนี่แดดดีกี่เด้ เออ ลุยๆๆๆ เห็นเลย ไปตากแดดตากฝนตากหยังแน่ก็เป็นไปได้ตาก
ตามกาลเวลา
ตัวว่าจะว่าสอมนี่เจ้าที่อัดไว้บ่หลาย
ก็ได้ ก็เดี๋ยว ใบข้างละหกใบครับ ข้างละสาม เวทีหาขา เออ เดือดคักพี่น้อง ฮ้อนเป็นฮ้อน
ไปกันสองคนไปใส่น้ำแข็งมาเลย
โอ้ เออ เอาให้พอดีเด้ อย่าให้เกยเด้ โอ้ แบกสองเลยตัวนี้ ผู้จัดการโก้ครับ ไกลเลยผู้ ไกลแล้ว ไกลแล้ว ไกลสิฮอดแล้ว
กินน้ำแล้วเถอะ ใช่
ฟังเสียงหลอกไปตลอดใช่เนาะ
เขาไป เขาไปหงเมื่อมาเมื่อ
ตอนนี้ก็เหลือแต่แผงหลังครับกับติดไฟ ก็จะเป็นอันเสร็จพิธี
เอาหนังใส่ก่อนเด้อ เอาหนังใส่ก่อน
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ลองเสียงครับ โอ้ ทางที่ตัวจีนกำลังตั้ง โต๊ะจีนกำลังลงโต๊ะครับ นี่ เรียบร้อย รอแต่เวลา กับชุดมินินะครับ ชุดมินิจิบจิบ เบสข้างละ6ใบครับกลางข้างละ3 2 bit PN Audio ยัง แมน มันชุด power ครับTDK 12,000ครับขับเบส เสียงกลางจะเป็น MK Lane X32 มาลานี่ 260P นี่เสียงหันไปนะบ่หอพี่อ๋อ สายไฟหมดเลยบ่
มีเขาสู้ เอฟไปแน่ มันเต็ม หลายใส่
ตักมันแตกบ่
ได้พอตี
พี่กระเป๋าเครื่องมือ
ให้เขาเจ็บ
นี่กระเป๋า
ไปมาเขียนให้นะ
เขียนทีละ ตาพี่ใส่ประเดี๋ยวมาบ่ไม่ใครเลยบ่ ตอนนี้เวลา4 โมงแลงครับ โอ้ นี่มันก็ได้ ไม่เขาที่ได้
ส่งแต่ว่าส่งไปให้เขาเลย
ส่งให้เขาแล้ว
ส่งให้เขาแล้ว
ตอนนี้จันทร์พรกำลังปรุงขายนะครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาน แม่นางน้อยธรณี วันนี้มาในรูปแบบอิเล็กโทนนะครับ อิเล็กโทนซิ่ง ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ